สวัสดีครับ วันนี้แอดมินไปเห็นคลิปวิดีโอที่ทาง Big Ass กับ Cocktail ไปเล่นดนตรีที่สปป.ลาวมา ก็เลยเอาบรรยากาศคอนเสิร์ตวง Big Ass กับ Cocktail จากสปป.ลาวมาฝากนะครับ จากงานดนตรีในครั้งนี้จัดขึ้นที่ ITECC เวียงจันทน์ในงาน Jungle Festival ระหว่างวันที่ 2-3 กันยายน 65 นี้นะครับ และเรามาส่องคอมเมนต์ชาวสปป.ลาว รวมถึงคนไทยบางส่วนที่น่าสนใจ ซึ่งคอนเสิร์ตนี้บอกเลยว่าคนล้นหลามมากๆเลยครับ วัยรุ่นเยอะจริงๆ พวกเขามาฟังเพลงแล้วก็สนุกสนานกันจริงๆนะครับ พอดูบรรยากาศเนี่ยเรารู้เลยว่าชาวสปป.ลาวเนี่ยชอบและสนุกกับคอนเสิร์ตครั้งนี้กันจริงๆ ก็ไม่รู้นะครับว่าถ้าเป็นประเทศไทยบ้านเราเนี่ยจะได้ดูคอนเสิร์ตจนจบหรือเปล่า อันนี้ไม่ได้จะว่าบ้านตัวเองนะครับ แต่มันก็มีทั้งที่จบแล้วก็ไม่จบอะนะ และแอดมินก็ขออนุญาตผ่านทางนี้เลยก็แล้วกันนะครับ และก็ขอบคุณวิดีโอจากยูทูบเบอร์ของช่องพี่น้องชาวสปป.ลาวด้วยนะครับ ที่ทำให้เราได้เห็นบรรยากาศความคึกคักคลั่งไคล้ศิลปินไทย ซึ่งเอาที่จริงนะครับ วงศิลปินไทยต่างๆ ที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้รับการต้อนรับจากคนสปป.ลาวอย่างดีเรื่อยมาอยู่แล้ว แต่ครั้งนี้หลังโควิดเนี่ย Big Ass กับ Cocktail ก็เพิ่งได้มาเล่นที่เวียงจันทน์เด็กๆชาวสปป.ลาวเรียกได้ว่าจะร้องเพลงของ Big Ass กับ Cocktail กันได้ทุกเพลงเลยแล้วกัน ซึ่งวัยรุ่นส่วนใหญ่นะครับก็น่าจะทันวง Big Ass ในช่วงอยู่ประมาณตอนประถม แต่ตอนนี้โตเป็นวัยรุ่นกันหมดแล้ว แต่ก็ยังคงชอบและฟังเพลงเหล่านี้กันอยู่ ส่วนในเรื่องอื่นๆนั้น อย่างเช่นการเมืองการท่องเที่ยวนะครับ เราอาจจะมีการกระทบกระทั่งกันบ้าง แต่ในเรื่องดนตรีเนี่ยเท่าที่เห็นมาเนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่มีพรมแดน สนุกสนานเมาไม้กระโดดโลดเต้นไปด้วยกัน มันสวยงามจริงๆอ่ะ แถมสาวลาวน่ารักอีกต่างหากนะครับ สวยจริงๆนะแอดว่า คราวนี้เราลองมาฟังความคิดเห็นชาวสปป.ลาว และไทยที่น่าสนใจกันบ้างนะครับว่าเขาคิดเห็นและมีความรู้สึกอย่างไรกับบรรยากาศดนตรีในครั้งนี้กันบ้าง จาก IG ของวง Big Ass กับ Cocktail จะเห็นว่าคนสปป.ลาวเนี่ยเข้ามากดถูกใจกันอย่างล้นหลามมากมาย และก็ต่างก็บอกว่าสุดยอด ชอบอย่างแรง มันมากๆ กดหัวใจกันรัวๆทีเดียว ส่วนบางช่วงดนตรีนั้นแอดมินก็ต้องขอโทษด้วยนะครับที่ต้องเซ็นเซอร์ไว้ เพราะว่าเป็นลิขสิทธิ์นะครับ และก็สำหรับคอมเมนต์หรือความคิดเห็นนะครับ ความรู้สึกยังไงกับการดูคอนเสิร์ตในครั้งนี้บ้างครับ คนแรกบอกว่าเป็นภาพที่น่าประทับใจ ถ้าเป็นที่ไทยแบบนี้ตีกันยับ ที่ลาวน่าประทับใจมาก คอมเมนต์ต่อไปครับบอกว่าอยากไปมากๆเลยครับ คอมเมนต์ต่อมาครับ คนเบิ่งหลายกว่าหมอลำอีก หมอลำตกงานแน่ๆ ลาวไทยกรุงเทพสังคมเดียวกัน ดีใจกับคนรุ่นใหม่ของลาวที่ชอบความเป็นไทยกรุงเทพ คอมเมนต์ต่อไปครับ พี่น้องชาวลาวสุดจริง แล้วก็ต่อไปจะเป็นอิโมจิปรบมือแล้วก็ยกนิ้วให้เลยครับ คอมเมนต์ต่อไปครับ ลาวสนุกจริง วัยรุ่นไม่มีเรื่องราวชกต่อยกัน จิตใจเขาพัฒนากว่าวัยรุ่นไทย แม้ประเทศเขาการพัฒนาไม่เท่าไทยก็ตาม สวยหล่อแบบธรรมชาติ คอมเมนต์ต่อมาครับ วัยรุ่นลาวหน้าตาดี จิตใจดี สติปัญญาดี แยกแยะเป็น ดีกว่าบางประเทศใต้ประเทศลาว ความบันเทิงไร้พรมแดนมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว ทุกชาติทุกภาษาร่วมกันได้หมด คอมเมนต์ต่อมาครับ คนลาวหน้าตาดีสวยน่ารักมากเลย อันนี้จริงนะครับ ดูจากคลิปแล้วโอ้หน้าตาน่ารักจริงๆครับ ต่อไปครับ ชอบวัยรุ่นลาวหลายๆเด้อ คอมเมนต์ต่อมาครับหล่อสวยกันทุกคนเลย ดูแล้วน่าไปจอยมาก คอมเมนต์ต่อมาครับบ่าวลาวสาวลาวมีแต่คนงามๆ คอมเมนต์ต่อมาครับ ว้าว พี่น้องเฮาม่วนหลายอยากไปเที่ยวจังเลย คอมเมนต์ต่อมาครับ บางที่การเสพข่าวด้านเดียว มันทำให้เราลืมดูพื้นฐานของความเป็นจริง ชาวลาวที่มีฐานะดีก็เยอะ สังเกตจากการที่ศิลปินไทยไปเล่นคอนเสิร์ต เห็นวัยรุ่นชาวลาวเต็มไปหมด เงินเฟ้อไม่ใช่อุปสรรคความบันเทิง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าวาร์ปไหนครับผม สาวลาวสวยอีหลี ก็มีความหมายว่าขอวาร์ปหน่อยเห็นสาวลาวในคลิปแล้วสวยจังเลย คอมเมนต์ต่อไปครับ ขอให้มีความสุขกับการฟังเพลงไทยทุกคนครับ คอมเมนต์ต่อมาครับ เป็นตาม่วนแท้ ซึ่งก็แปลว่าน่าสนุกจังเลยนะครับ คอมเมนต์ต่อมาครับกำลังถามว่าใครที่เป็นลูกครึ่งลาวกับ เวียดนามบ้างนะครับ คอมเมนต์ต่อมาครับ เก่งมากร้องได้ทุกเพลงเลย คอมเมนต์ต่อมาครับ ถ้ามีจอ LCD จอใหญ่ๆจะเป็นอะไรที่สุดยอดมาก คนอยู่ไกลๆจะได้มองเห็นด้วย คอมเมนต์ต่อมาครับ ขอบใจที่ชอบศิลปินไทยม่วนๆนำครับ ก็แปลว่าขอบคุณนะครับที่ชอบศิลปินไทย มาสนุกด้วยกันนะครับ อีก 2 คอมเมนต์นะครับ บอกว่าบรรยากาศสุดยอดมากชาวเวียงจันทน์แล้วก็คอมเมนต์สุดท้ายครับ สุดยอดอีหลีวัยรุ่นยุคใหม่สปป.ลาว ที่ให้การต้อนรับวง Big Ass ก็ทั้งหมดนี้ก็เป็นความคิดเห็นแค่บางส่วนนะครับสำหรับแฟนวงดนตรีฝั่งไทยนะครับ แล้วก็อาจจะมีคนลาวบ้าง ซึ่งจะพิมพ์ได้ทั้งไทยและพิมพ์ได้ทั้งภาษาลาวนะครับ ซึ่งตัวนี้เราอาจจะต้องไปดูเป็นรายคนอีกทีนึง ก็สรุปว่าความบันเทิงนะครับไม่มีจำกัดพรมแดนจริงๆครับลาวไทยก็ถือว่าเป็นพี่น้องกันนะครับ เป็นประเทศบ้านใกล้เรือนเคียงกันนะครับ ซึ่งทุกท่านก็สามารถเข้าไปรับชมนะตามช่องที่ผมจะแปะไว้ที่ตรงคำอธิบายอีกทีนึงนะครับ สุดท้ายนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิป และก็ขอบคุณวิดีโอจากยูทูบเบอร์ชาวลาวต้นทางด้วย ขอบคุณสำหรับการติดตามที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ เพื่อว่าจะเป็นกำลังใจทำคลิปอื่นๆมาเล่าให้ฟังอีก ขอบคุณมากนะครับอ้อ สำหรับวิดีโอต้นทางนั้นแอดมินจะแปะไว้ในช่องคำอธิบายนะครับ เผื่อว่าท่านผู้ชมจะไปดูบรรยากาศคอนเสิร์ตโดยตรง แล้วก็กดไลค์ให้กำลังใจแก่เจ้าของต้นคลิปด้วย วันนี้สวัสดีครับ
ถามคำเดียวเลย กระโดดหน่อยไหม กระโดดหน่อยไหม กระโดดไหวไหม กระโดดไหวไหม ข้างหลังนู่นกระโดด